สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับแม่สุชานะครับ
ค่ะ
อ่าผมอยากถามแม่สุชาว่าเออทำไมตัดสินใจเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยทำไมถึงไม่ไปทำงานที่ประเทศเกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นนะครับ
เอ่อ สำหรับพี่โชชานะคะทำอยู่ที่ประเทศไทยจะ อุ่นใจกว่าค่ะเพราะว่า ประเทศไทยอ่ะเราไม่ต้องกลัวที่ว่าค้าขายมนุษย์นู่นนี่นั่น
อ๋อครับ
และอีกอย่างหนึ่งเรากลับบ้าน ง่ายกว่าที่บ้านเราใช่ไหมคะเพราะว่าเดินทาง ถ้าเรานั่งเครื่องบินเดินทางแค่ชั่วโมงเดียวใช้เวลาก็ถึงแล้ว
อ่ะสวัสดีแล้วก็สบายดีเพื่อนๆมื้อนี้บ่าวทอมก็สิมาสัมภาษณ์ถามพนักงานเมียนมาเฮาเนาะว่าเออเป็นหยังเพิ่นคือได้ตัดสินใจเข้ามาอยู่ประเทศไทยแล้วก็ เพิ่นมาอยู่ประเทศไทยรู้สึกแนวใดความรู้สึกเพิ่นเป็นแนวใดรู้สึกดีบ่หรือว่าแนวใดประเทศไทยต้อนรับเพิ่นดีอยู่บ่เนาะเอาทุกคนไปฟังเลยว่า คำถามของเฮาเพิ่นสิตอบแนวใด เพื่อนๆที่เฮ็ดงานนำบ่าวทอมอยู่เนาะทุกคนอ่ะ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับแม่สุชานะครับ
ค่ะ
อ่าผมอยากถามแม่สุชาว่าเออทำไมตัดสินใจเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยทำไมถึงไม่ไปทำงานที่ประเทศเกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นนะครับ
เอ่อ สำหรับพี่โชชานะคะทำอยู่ที่ประเทศไทยจะ อุ่นใจกว่าค่ะเพราะว่า ประเทศไทยอ่ะเราไม่ต้องกลัวที่ว่าค้าขายมนุษย์นู่นนี่นั่น
อ๋อครับ
และอีกอย่างหนึ่งเรากลับบ้าน ง่ายกว่าที่บ้านเราใช่ไหมคะเพราะว่าเดินทาง ถ้าเรานั่งเครื่องบินเดินทางแค่ชั่วโมงเดียวใช้เวลาก็ถึงแล้ว
ครับ
ถ้าเราไปทำงานที่เอ่อเกาหลีญี่ปุ่นอย่างเงี้ย เขามันก็ต้องมีเอ่อ เขาเรียกว่าสัญญาหรือเปล่า
เออมีสัญญาแล้วค่าเครื่องบินด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ไม่สะดวก เราสะดวกอ่าที่ไทยมากกว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งประเทศไทย เราอยู่ประเทศไทยเราอุ่นใจแล้วก็ คนไทยทุกคนรักต่างชาติพวกเมียมาเกลียนมากเลยนะ
โอ้ครับ
ถ้าเทียบกับประเทศอื่นรู้สึกว่าประเทศไทยนี่เราอยู่ ภูมิใจแล้วมีความสุขอุ่นใจที่สุดรักประเทศไทยมาก
แล้วก็อนาคตคิดว่าจะไปต่างประเทศอื่นไหม
ไม่ค่ะไม่คิดเลย
จะอยู่ประเทศไทยตลอด
ประเทศไทยตลอดค่ะ
อ๋อถ้าสมมติว่าอยู่ประเทศไทยก็เรารู้หมดแล้วว่าเออยังไงยังไง
ใช่ค่ะ มัน
ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วประเทศไทยมันก็ต้องมีนโยบายอะไรมั่งยังไงบ้างเราก็รู้หมดเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องระแวงไม่ต้องกลัวอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเข้าใจ ถ้าสมมติว่าไปประเทศอื่นก็ต้องเริ่มต้นใหม่
ทุกอย่างเลยตรงใหม่เอ่อต้องพูดภาษาเขาแล้วก็เพิ่มเพื่อนร่วมงานนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับแม่สุชาครับ
ค่ะยินดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคนไทยนิสัยดีไหมใจดี
โหบอกตรงๆนะคนไทยนิสัยดีทุกคนรักคนไทยมากเขาเป็น ประเทศไทยนี่เขาใจดีมากเลยนะเขาให้โอกาส ทุกอย่างอ่ะ
ทุกคน ให้โอกาสทุกคน
ทุกคนด้วยให้โอกาสทุกคนทุกอย่างเรามาอยู่ประเทศไทยเราก็ต้อง เอ่อต้องขอบคุณแผ่นดินไทยนะคะ
เราก็ต้องเคารพกฎระเบียบกฎหมายของประเทศไทยด้วย
ด้วยเราก็ต้องถูกต้องเวลาคนไทยเขามีกฎระเบียบยังไงเราก็ต้องทำตามด้วยนะคะเพื่อนๆ
เออบอก
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขอบคุณแผ่นดินไทยที่สุดเลยเพราะว่าเขารักประเทศเรามากนะพูดว่าง่ายๆนะเขาก็รักมากนะแต่
บอกเพื่อนๆพม่าด้วย ครับ
เรามีเอ่อที่ที่สุดหัวนอนเอ่อเรามีเงินส่งให้พ่อแม่เอ่อและอีกอย่างหนึ่งเรามีบ้านเรามาทำงานที่ประเทศไทยอ่ะเราก็ต้องขอบคุณ
โอ้ โอ้ ประเทศไทยให้ทุกอย่าง
พี่พี่พี่ประเทศไทยคนไทยทุกคนนะคะ
ครับขอบคุณมากครับแม่สุชา
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
โชคดีครับ
ค่ะ
อ่าสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับซอยเอนะครับ
สวัสดีครับ
อ่าผมจะมาถามซอยเอนะครับว่าทำไมถึงตัดสินใจเข้ามาทำงานที่ประเทศไทย
ตอนมาที่ประเทศไทยนี่ เออใกล้ๆกันครับผม <laughs> เอามาเอามา
อ่าสวัสดีนะตอนนี้เราก็อยู่กับซอยเออ่าสวัสดีครับซอยเอ
สวัสดีครับ
ทำไมถึงตัดสินใจเข้ามาทำงานที่ประเทศไทย
เข้ามาทำงานเข้ามาหางานด้วยนะครับ
ก็คือเข้ามาหางานแสวงหาเงิน
ใช่ครับมาเก่งงานเก็บตังค์ด้วยครับ
อ๋อแล้วก็มาทำงานที่ประเทศไทยนี่ รู้สึกดีไหมครับ
รู้สึกดีครับดีกว่าประเทศลาวอีกครับดีดีกว่าประเทศพม่าเยอะครับ
อ๋อ แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาประเทศไทยไม่ไปประเทศเกาหลีญี่ปุ่นหรือว่าประเทศอื่นนะครับ
ถ้าสนใจมาประเทศไทยนี่ ค่าใช้จ่ายก็ถูกกว่าประเทศอื่นครับ ต่างประเทศก็ค่าจะต้องไปก็ ต้องเรียนหนังสือด้วย
อ๋อต้องคือถ้าจะไปประเทศอื่นต้องเรียนภาษาเสียตังค์ด้วย
ค่าใช้จ่าย ใช่เรียนภาษาเสียตามค่าใช้จ่ายเยอะกว่า
ค่าเครื่องบิน
มาประเทศไทย
แล้วก็เวลาจะกลับบ้านก็กลับยากยากใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ได้
ที่ประเทศไทยนี่ลางานก็กลับได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าไปเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยต้องครบสัญญาถึงจะกลับได้
ประเทศอื่นนี่ ไม่ได้กล่าวห้องได้กล่าวที่บ้านเขาง่ายๆหรอกครับ
อ๋อพ่อแม่ไม่สบายเราก็กลับยาก
หายากกล่าวยาก
แล้วอนาคตเนี่ยคิดจะไปประเทศอื่นไหมหรือว่าจะอยู่ประเทศไทยเนี่ยจะไปทำงานที่ต่างประเทศอื่นไหม
อนาคตนี่ไม่มีครับ
ไม่คิดไม่คิดจะไปต่างประเทศอื่นหรอ
แต่ ไม่เคยครับแต่อยู่ที่ประเทศไทยนั่นแหละ
เพื่อนเพื่อนกะเหรี่ยงนี่ไปไปไปประเทศอื่นมีไหม
มีครับมี
เพื่อนเรานี่นะ
มีครับ
ไปทำงานประเทศ
บางคนก็ไปญี่ปุ่นบางคนก็ไปเกาหลี
อ๋อ
ไปมาเลเซีย
อ๋อ
เยอะครับ
เยอะนะ ก็บางคนก็เขาก็มีโอกาสก็ได้ไปไปเรียนแล้วก็พูดเรียนภาษา ก็ได้ไปทำงานต่างประเทศ เรานี่ เห็นเพื่อนๆคุยให้รู้ไหมว่าเออว่าประเทศนี้ได้ตังค์เยอะ เขาพูดไหม
เขาพูดอยู่ครับแต่ว่า เพื่อนผมก็เหมือนเหมือนกับเรานั่นแหละ
อ๋อ
เงินเดือน
มันมันมันไม่ต่างเท่าไหร่
ไม่ต่างเท่าไหร่หรอก
อ๋อ
ต่างต่างก็ต่างอยู่มันไม่ต่างเท่าไหร่
ต่างไม่เยอะ
ครับ
แต่อยู่ประเทศไทยก็ได้กลับบ้านด้วย
แต่กลับบ้านด้วย สบายสบายกว่าประเทศอื่นมั้ง
อ๋อครับถ้าสมมติว่าเราตัดสินใจจะไปประเทศอื่นก็เหมือนกับว่าไปเริ่มต้นใหม่เหมือนเข้าเข้ามาประเทศไทยแรกๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องเริ่มต้นใหม่นี่ประเทศไทยนี่เรารู้หมดแล้วประเทศไหนก็ถูกแล้วใช่ไหม
ไปที่ไหนก็ถูกแล้วแต่ถ้าไปประเทศอื่นก็ต้องเรียน
อ๋อ
ภาษาเขาด้วยภาษา
แล้วก็เรียนรู้พื้นที่ด้วยไม่รู้จักจะไปยังไง
จะไม่รู้จักเลย
ตอนนี้เราไปคนเดียวได้ใช่ไหมประเทศไทยเนี่ยไปคนเดียวได้หมดแล้ว
ได้หมดเลยครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับพี่น้อง สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้พี่สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่อาตีเป็นคนกะเหรี่ยงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าทำไมถึงตัดสินใจเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยอ่ะพี่ไม่ไปประเทศอื่นอ่ะ
ไม่ไม่ไปไม่ถูก ไม่เยอะ
อ๋ออย่างเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
ทำไมไม่ไปตัดสินใจไปถึงมาประเทศไทย
ก็ประเทศไทยนี่มาใกล้ใกล้กว่าประเทศพม่า
อ๋อ มันมาง่าย
แต่ มาง่ายไปง่ายนะ
กลับง่าย
ใช่มาง่าย
แล้วก็เดินทางสะดวกสบาย
ใช่ครับ
นี่มาประเทศไทยได้กี่ปีแล้ว
ได้หลายปีแล้วประมาณห้าหกเจ็ดปีแล้ว
ใช่หรือเปล่า
ใช่ไปไปมามาเออสี่สี่เก้าปีแล้วมา
สิบ ไปไปมามา สิบเก้าปีแต่ว่าไปไปมามา
ไปไปมามาไปไปมามา
อ๋อ ก็อนาคตพี่อยากไปประเทศอื่นไหมหรือว่าจะอยู่ที่นี่
คิดว่าไม่อยากไปแล้วเราอายุมากแล้ว
มาเลเซียเกาหลีญี่ปุ่น
ไม่ไม่ไม่อยากไปแล้วอยากอยู่ที่ประเทศไทย
ทำไมอะครับ
อยากหางานที่ประเทศไทยทำงานที่ประเทศไทยนั่นเอง
อ๋อก็คือจะอยู่ประเทศไทย
ใช่แต่ว่ามาฟังภาษาไทยก็ได้แล้วตรงนี้เรา
เรา
เรายังไงยังไงก็ช่วยตัวเองได้แล้วไปใช่เรารู้เรื่องหมดแล้ว
เรารู้เรื่องหมดแล้ว สมมติเราออกจากที่นี่เราก็ไปทำงานที่อื่นได้สบาย
ใช่ไป ใช่ ถ้าไปประเทศอื่นแล้วก็อาจจะปรึกษาภาษาก็ไม่ได้ยังไงยังไงก็ลำบากกว่าเรา
ลำบากเหมือน
เราใช่
เหมือนมาประเทศไทยแรกๆต้องไปเริ่มต้นใหม่
มาประเทศไทยเล่ๆใช่ตอนลุกตั้งมาทุกอย่างเลยถ้าไปประเทศอื่น
ก็คือตอนนี้รู้เรื่องหมดแล้วที่ประเทศไทย
อยู่ในใช่ถ้าอยู่ประเทศไทยนี่ก็โอเครู้เรื่องหมดแล้วอะไรอะไรก็ช่วยตัวเองได้นิดๆหน่อยๆใช่
ช่วยตัวเองไปแล้ว ถ้าไปต่างประเทศนี่ก็ต้อง
ถ้าไปแต่ประเทศนี้ต้องอะไรอะไรก็เลือกตุ้งใหม่ทุกอย่างเลยทั้งภาษาทั้งอะไรอะไรทั้งงานทั้งผู้ภาษาอะไรพวกนี้
ก็ขอให้พี่
ใช่
โชคดีอยู่ประเทศไทยนานๆนะครับ
ครับ รักประเทศไทยนะครับอยู่ประเทศไทยนานแล้วก็รักประเทศไทยได้ไม่อยากไปไหนประเทศอื่นแล้วครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่โมค่ะ
พี่โมเป็นคนมอญใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมอนค่ะมอนแท้ๆเลยค่ะ
พี่เข้ามาทำงานประเทศไทยนานหรือยังพี่
อ่ายี่สิบปีค่ะยี่สิบกว่า
โอ้ เป็นยังไงบ้างทำงานที่ประเทศไทย
โอเคค่ะ ชอบประเทศไทย
แล้วก็ คิดจะไปทำงานที่ประเทศอื่นไหมครับ
ไม่คิดค่ะ ที่ประเทศเนี่ยสะดวกที่สุดแล้วค่ะ
โอเคก็พี่เขาพูดไทยได้เก่งมากเลยครับทุกคน ว่าจะอยู่ประเทศไทยตลอดไหม
อ่าถ้าอยู่ตลอดไปได้ก็คงอยู่ตลอดค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ไปไปมาๆกลับไปกลับบ้านใช่ไหมครับ
อ่าไปไปมามาค่ะ อยู่ประเทศไทยแล้วกลับบ้านสะดวกค่ะ
แล้วก็จะไม่อยากไปประเทศอื่นแล้ว
ไม่อยากไปค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เข้ากัน
สวัสดีครับ
อยู่กับพี่อองเลนะครับ
ใช่ครับ
พี่อองเลเป็นคนไทยใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นคนไทยใหญ่ครับ
ผมขอสอบถามหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้
อ่าทำไมพี่ถึงตัดสินใจเข้ามาทำงานที่ประเทศไทย
ก็ประเทศพม่านี่ไม่มีงานทำเลยนะครับงานก็ไม่ค่อยเยอะไม่ได้ตังค์เยอะเหมือนประเทศไทยนี่นะครับ
ค่าแรงถูก
ค่าแรงก็มันจะถูก
ค่าแรงถูกกว่าที่ประเทศไทย
ค่าแรงมันจะอะไรเยอะ
ก็เลยตัดสินใจเข้ามาทำงานที่ประเทศไทย
ใช่ครับ ใช่ครับตัดสินใจมาทำประเทศไทยนี่นะ
แล้วก็ทำงานที่ประเทศไทยนี่รู้สึกดีไหมดีไหมหรือว่ายังไง
ดีครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ก็ประเทศพม่านี่มันเหนื่อย ตังค์ก็ไม่ค่อยได้เยอะเหมือนประเทศไทย
แล้วก็พี่ คิดจะไปทำงานประเทศอื่นไหมเกาหลีญี่ปุ่นหรือว่าต่างประเทศอื่นจะไปไหม
ไม่ไปแล้วครับก็ทานนี่ตรงนี้มันจะไปกว่ามันดีกว่าประเทศไทย
ก็คือไม่ไปประเทศอื่นแล้ว
ไม่ไปแล้ว
ไปอยู่ประเทศไทย
อยู่ประเทศไทยต่อ
ก็ถ้าไปประเทศอื่นก็ต้องไปเริ่มใหม่
ใช่ครับต้องเลื่อนใหม่
ภาษาด้วย
ภาษาเลยแล้วก
การกินด้วย
็ใช่งานก็งานใหม่เลย
ต้องเริ่มต้นใหม่ทุกอย่าง
ก็ ต้องเล่นเลื่อนใหม่ทุกอย่าง
การไปแบบที่ประเทศไทยนี่เรารู้หมดแล้ว
ใช่ที่ประเทศไทยนี่รู้หมด
กรุงเทพนี่ไปได้ทุกที่
ไปได้ทุกที่
นั่งรถเมล์รู้เรื่อง
เรื่องรู้เรื่อง
ก็แสดงว่าก็จะอยู่ประเทศไทยนาน
ใช่ครับต้องทำนานๆ
ๆขอขอบคุณมากครับ
ก็เก็บตังค์ให้ครับขอบคุณครับ
ขอให้โชคดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อพุทโธครับ
ทำไมถึงเข้ามาทำงานที่ประเทศไทย
เงี้ยบาลานมาก็ทำให้เขาเนาะ
ใช่ไหม
มาพูดเราไปช่องอ่ะ
เอาบาบาคุณประชากันทำให้ขอยเอา
เข้ามาหางาน
มาหาตังด้วยมาหางานด้วยครับ
เข้ามาทำงานที่ประเทศไทยดีไหมครับรู้สึกดีไหม
ดีครับ
คนไทยใจดีไหม
ใจครับดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
อยู่ประเทศไทยได้นานๆนะครับ
ครับ
ตอนนี้เขาก็มา มาถามพนักงานเนาะ
เรียนภาษาให้ด้วย
เอาเอาใครก่อนเนี่ย
อ่ะ ใช่แล้วบ้าไปจากบู
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อจอครับ
ชื่อพม่าชื่อยังไง
ชื่อพม่าชื่อก็วินจอมเนี่ย
อ๋อวินจอเมีย
ใช่ครับ
วินจอเมียนี่ทำไมตัดสินใจเข้ามาอยู่ประเทศไทยเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยรู้สึกดีไหมครับชอบประเทศไทยไหม
ชอครับ
ดีใช่ไหม
ดีครับ
ขอบคุณมากครับ น้องสาวจะไปทำงานที่ประเทศอะไรครับ จะไปทำงานต่อที่ประเทศไหนครับ
เนี่ย พอดีญี่ปุ่น
จะไปญี่ปุ่นปีไหน
พี่ดอพี่ได้ละ
นะ
วันที่เท่าไหร่
ครับไปไปรบตามเลย
ปีปีอะไรจะไปปีไหน
อ่าวันนี้
อ๋อยังไม่รู้ครับ
อ๋อยังไม่รู้ก็ต้องรอเอกสารอยู่
ใช่
ขอบคุณมากครับขอให้โชคดีนะครับ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องได้สอบถามเพื่อนๆชาวเมียนมาที่ที่เพื่อนๆชาวเมียนมาเราว่าเออเป็นหยังคือได้เลือกประเทศไทยเป็นประเทศแรกเพื่อนเพิ่นก็สิบอกว่าเออประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่ปลอดภัย บ่เสี่ยงต่อการถูกตกเป็นการค้าขายมนุษย์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ กลับบ้านง่าย ลางานก็คือกลับบ้านได้เลย ถ้าเราไปถ้าเพิ่นไปเฮ็ดงานที่ประเทศอื่นก็ต้องมีสัญญงสัญญาหั้นนะ เพิ่นเลยเลือกประเทศไทย แล้วก็ประเทศไทยนี่ก็ คนผู้คนใจดีแล้วก็ friendly นะรับรับโอบล้อมเบิดทุกประเทศนะ เอาเราก็มาฟังความรู้สึกของพี่ๆเพิ่นแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวทอมก็ขอขอบใจได้มา สัมภาษณ์เรื่องราวชีวิตรับฟังอันเป็นหยังคือได้เลือกประเทศไทยเนาะทุกคน บ่าวทอมก็ขอขอบใจเบิดทุกคนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมขอขอบใจอย่าลืมกดติดตามให้บ่าวทอมด้วยเด้อทุกคนขอขอบใจ บ่าวทอมสิมาสัมภาษณ์เรื่องราวชีวิตของพี่ๆ อีกต่อไปเด้อทุกคน